วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการฝึกตั้งคำถามนะคะ เหมือนใน ข้อสอบที่เราทำกันนะคะเขาก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เรานะคะ อ่านนะเป็นบทความนะคะ หรือเป็นนิทานสั้นๆให้เราอ่านนะคะ แล้วก็จะมีข้อคำถามนะคะ ทีนี้หากว่าถ้าเรามี บทความหรือนิทานอ่านเองนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งคำถามมาแล้วเราอยากจะฝึกตั้งคำถามเองเนี่ย เราจะต้องมีวิธีการฝึกตั้งคำถามอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เด็กๆเห็นสไลด์ไหมคะ เห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเควันนี้
เห็นครับเห็น
การตั้งคำถามและการตอบคำถามนะคะ เหมือนกับที่เราทำในข้อสอบเลยนะคะ การตั้งคำถามในกรณีที่ มีเนื้อหามาแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งคำถามมานะคะ กับในกรณีที่มีเนื้อหามาแล้วก็มีการตั้งคำถามมาแล้ว แล้วก็มีเราก็จะต้องเป็นคนตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนวิธีการหรือว่าแนวในการตั้งคำถามหรือตอบคำถามจากเรื่องที่เราอ่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูการตั้งคำถามนะคะ การตั้งคำถามคืออะไร ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาเราพูดคุยกัน เราก็จะมีการตั้งคำถาม หรือว่าที่เราพูดว่าประโยคคำถามนั่นเองนะคะ การตั้งคำถามเนี่ยเป็นการพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่เราสงสัยนะคะ สามารถตั้งคำถามได้จากการอ่าน การฟัง หรือการดูนะคะ เวลาเราพบเจออะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งนะคะ เรามีข้อสงสัย หรือว่าเราสังเกตเห็น เอ๊ะ ทำไม อะไร ยังไง เราก็จะเกิดการตั้งคำถามขึ้นมานะคะ ในใจของเรานะคะ จากการอ่านก็ได้ การฟังก็ได้ หรือการดูก็ได้นะคะ การตั้งคำถามเนี่ยอาจจะมีวิธีการอะไรบ้าง หนึ่ง กำหนดสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่เราสงสัย คล้ายๆกับการตั้งสมมุติฐานต่างๆนะคะ สิ่งที่เราสงสัยเวลาเราไปเที่ยวสักสถานที่หนึ่ง เอ๊ะ ทำไมสถานที่นี้ถึงเรียกแบบนี้นะคะ ทำไมเวลาเราเห็นนกแล้วทำไมนกต้องไปคาบใบไม้มา คาบกิ่งไม้มาเยอะๆ เราก็มีความเกิดความสงสัยขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นการตั้งคำถามนะคะ เมื่อมีการตั้งคำถามเราก็ต้องมีการหาคำตอบนั่นเองนะคะ หรือนะคะ การตั้งคำถามอาจจะใช้วิธีการพูดหรือเขียนคำถามขึ้นมา เช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม ทำกับใครนะคะ ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม แล้วก็ทำกับใคร นั่นเอง เป็นการตั้งคำถาม เราอาจจะพูดถามขึ้นมา หรือว่าเราอาจจะเขียนข้อคำถามนั้นขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือ นะคะ เวลาการตั้งคำถามเราจะต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่วกวน ไม่ซับซ้อนนะคะ เพื่อให้คำถามนั้นมีความชัดเจนนะคะ บางคนน่ะเวลาแต่งคำถามขึ้นมานะคะ แต่งยาวมาก ถามแล้วถามอีก ถามแบบจบไม่ได้นะคะหนึ่งเหมือนกับเวลาเราแต่งประโยคอะบางคนแต่งประโยคแล้วจบไม่ลง จบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งคำถามเราตั้งแบบคำถามแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายนะคะ วันนี้ตอนเช้าเด็กๆทานข้าวกับอะไร หรือว่าทานข้าวทานอาหารเช้าเป็นอะไรนะคะอย่างนี้นะคะ วันนี้เด็กๆเรียนวิชาอะไรบ้างนะเป็นการตั้งคำถามง่ายๆสั้นๆนะคะ ไม่ซับซ้อนนะคะคำตอบก็ตอบง่ายด้วยนะคะ หรือนะคะ การตั้งคำถามไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็นนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ตอบเนี่ยลืมคำถาม หรือตอบยาวเกินไป หรือไม่ก็ ต้องการหรือไม่ต้องการที่จะตอบคำถามนั้นเลย เพราะว่าไม่รู้ถามอะไร ถามเยอะมากนะถามแล้วถามอีกในคำถามหนึ่งคำถามถามหลายเรื่องนะคะ จนทำให้คนที่เขาเป็นผู้ตอบเนี่ย อาจจะลืมได้ว่า เอ๊ะคำถามแรกเมื่อกี้เขาถามอะไรนะคำถามที่สองต่อด้วยอะไรนะ แล้วเขาก็อาจจะลืม หรือว่าคำตอบคำถามที่เขาถามเนี่ยคำตอบอาจจะต้องตอบยาว แล้วพอตอบยาวปั๊บนะตอบพอตอบยาวปั๊บแล้วมันจะต้องแบบมีอีกหลายคำถามอ่ะก็จะอาจจะทำให้ผู้ตอบเนี่ยไม่อยากที่จะตอบคำถามนั้นอีกเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็นในคำถามเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะ เราทราบแล้วว่าวิธีตั้งคำถามเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาดูนะในวิดีโอว่าขั้นตอนวิธีการตั้งคำถามแล้วก็การตอบคำถามเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรนะคะ
การตั้งคำถามและการตอบคำถาม น้องๆ เคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่า ในชีวิตประจำวันของน้องๆ นั้น มีการตั้งคำถาม ตอบคำถาม อยู่ตลอดเวลา แล้วน้องๆ ล่ะครับ มีการตั้งคำถามและการตอบคำถามได้ถูกต้องหรือเปล่า ในวันนี้จะพาน้องๆ มารู้จักกับการตั้งคำถาม และการตอบคำถามที่ถูกต้องกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้เป็นวันที่คุณลุงของปุ๊กกลับมาจากต่างประเทศ ปุ๊กและพ่อจึงเดินทางไปรับคุณลุงที่สนามบิน ปุ๊กช่วยมองหาลุงด้วยนะลูก
ได้ค่ะพ่อ
ปุ๊กจะไปกินข้าวก่อนไหมลูก
ปุ๊กอยากอ่านหนังสือรอคุณลุงตรงนี้มากกว่าค่ะ
ปุ๊กตอบพ่อไม่ตรงคำถามนะลูก
ไม่ตรงคำถามยังไงเหรอคะพ่อ
ก็พ่อถามว่าจะไปกินข้าวก่อนไหมลูก ปุ๊กก็ต้องตอบว่ากินหรือไม่กินยังไงล่ะจ๊ะ
นะคะต้องตอบให้ตรงประเด็นนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าลูก ระหว่างรอลุง เดี๋ยวพ่อจะอธิบายการตั้งคำถาม และการตอบคำถามที่ถูกต้องให้ฟังก็แล้วกัน ลูกจะได้ไม่เอาไปใช้อย่างผิดๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูการตั้งคำถามก่อนดีกว่า ซึ่งการตั้งคำถามนั้นเป็นการพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่สงสัย ซึ่งสามารถตั้งคำถามได้จากการ
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์เลย
อ่าน การฟัง การดูจ้ะ
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีการตั้งคำถามที่ถูกต้องไหมคะ
มีสิจ๊ะ วิธีการตั้งคำถามที่ถูกต้องก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้องกำหนดสิ่งที่ต้องการรู้ หรือสิ่งที่สงสัย เราควรที่จะพูดหรือเขียนคำถามเช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม เป็นต้น ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่วกวน ซับซ้อน เพื่อให้คำถามมีความชัดเจน และสุดท้ายไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็น เพราะจะทำให้ผู้ตอบลืมคำถาม หรือตอบยาวเกินไป หรือไม่ต้องการตอบจ้ะ
อาจจะชะงักได้นะคะ
ถ้าอย่างนั้น พ่อช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิง ส่วนมากมีสีแดง อาจเป็นสีแดงเข้ม สีแดงสด หรือมีหลายสี เช่น สีแดงเหลือบเขียว ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพืชชนิดหนึ่ง มักขึ้นในทุ่งโล่งที่เป็นดินทรายแห้งแล้ง มีอาหารน้อย พืชชนิดนี้จึงหาทางเพิ่มแหล่งอาหาร โดยล่อแมลงมากินน้ำหวานบริเวณขอบกระเปาะและฝาปิดซึ่งอยู่ที่ปลายใบ เราจึงเรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์ และแนวการตั้งคำถามจากตัวอย่างก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะต้องกำหนดสิ่งที่ต้องการถาม อาจขีดเส้นใต้ข้อความนั้น เช่น หัวข้อเรื่อง ลักษณะ ประเภท ภูมิประเทศ และแหล่งอาหาร เป็นต้น
เราควรที่จะตั้งคำถามยังไงบ้างคะ
ขอพ่อคิดก่อนนะ ก็อย่างเช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรบ้าง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมักขึ้นในที่ใด ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหาอาหารอย่างไร เพราะเหตุใด
นะคะอันนั้นก็เป็นวิธีการตั้งคำถามนะคะนักเรียนเป็นวิธีการตั้งคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะทีนี้อันนี้ครูปุ๊กก็เอามาเขียนไว้ในนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกการเขียนนะการตั้งคำถามแล้วก็การตอบคำถามด้วยนะคะเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงนักเรียนรู้จักไหมหม้อข้าวหม้อแกงลิงจากในภาพเมื่อกี้
รู้จักครับรู้จักค่ะ รู้จักครับรู้จักครับ
ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยส่วนมากจะมีสีแดงนะคะอาจจะเป็นสีแดงเข้มหรือสี ได้นะคะหรือมีหลายสีเช่นสีแดงเหลือบเขียวสีแดงเหลือบเขียวก็หมายความว่าแดงปนเขียวนะคะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะมักขึ้นอยู่ในทุ่งโล่งที่เป็นดินทรายแห้งแห้งแล้งมีอาหารน้อยนะคะเมื่อมันมีอาหารน้อยนะคะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงก็จะต้องหาทางเพิ่มแหล่งอาหารนะคะเพราะว่ามันอาศัยอยู่ในพื้นดินทรายที่แห้งนะคะไม่ค่อยมีแหล่งอาหารไม่มีพืชชนิดอื่นขึ้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องหาแหล่งเพิ่มอาหารก็คือโดยการล่อแมลงนะคะล่อแมลงมากินน้ำหวานบริเวณขอบกระเปาะขอบปากของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะเมื่อแมลงเนี่ยมาจับที่หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นฝาที่ปิดอยู่มันก็จะเปิดนะคะมันก็จะพอแมลงลงไปมันจะค่อยๆเลื่อนปิดนะคะเราจึงเรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์นะคะพืชกินสัตว์นะคะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนจะมีวิธีการตั้งคำถามจากเรื่องนี้ได้ว่าอะไรบ้าง ไหนลองตอบซิเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ เปิดไมค์ตอบได้เลยลูก เราควรจะตั้งคำถามว่าอะไรบ้างไหนลองตั้งดูซิสักคนละหนึ่งข้อ ใครได้แล้วเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ ไหนลองดูซิลูกว่าเราจะตั้งคำถามจากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไรปันปันตั้งสักข้อสิลูกจากเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเราจะตั้งคำถามว่าอะไรพอเราอ่านเสร็จแล้ว
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงมีลักษณะอย่างไร
เก่งมากต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีลักษณะอย่างไรซึ่งในนี้เขาก็อธิบายไว้แล้วนะคะถ้าครูปุ๊กเอา โจทย์ของปันปันมาตั้งไว้ก็จะได้หนึ่งข้อนะคะอ่ะลองข้อที่สองดูซิ วินได้ไหมโจโจ้ได้ไหม ลองตั้งอีกหนึ่งข้อซิ ปันปันตั้งว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีลักษณะอย่างไร ยังตั้งได้อีกหลายข้อค่ะ เอวาได้ไหม เติร์ดลองตั้งสักหนึ่งข้อตอบได้เลยค่ะใครจะตอบ
แกงลิงมีอายุ
ตอบเลยค่ะลูก
ไหมคะ
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่ที่ไหน
หรือว่าเราอาจจะตั้งว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงขึ้นอยู่บริเวณใดหรือที่ไหนเหมือนที่โจโจ้บอกได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะขึ้นอยู่บริเวณใดได้แล้ว2คำถามเฟรนยกมือเฟรนถามได้เลยค่ะ
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงกินอะไรเป็นอาหาร
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงกินอะไรเป็นอาหารได้ละ3คำถามต่อไปยังได้อีกสักข้อ2ข้อ
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็น พืชกินสัตว์อย่างไร
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะเป็นพืชที่กินสัตว์เราอาจจะถามว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีวิธี หาอาหารอย่างไร แบบนี้นะคะได้อีกขออีกสักหนึ่งข้อ
ทำไมเขาเรียก ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์
เก่งมากเลยโจโจ้นะคะ เพราะอะไรถึงเรียกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์ได้แล้ว5ข้อ จำข้อสอบภาษาไทยได้ไหมคะข้อสอบภาษาไทยมันจะมีข้อความแบบนี้แล้วก็มีให้เราตอบคำถาม5ข้อแสดงว่าป .3/5 เก่งมากเลยสามารถตั้งคำถามจากเรื่องที่อ่านได้เมื่อเราสามารถตั้งคำถามได้แล้วเราก็ต้อง ตอบคำถามให้ได้ด้วยนะคะ แนวการตั้งคำถามนะคะเราอาจจะกำหนดสิ่งที่ต้องการถามขีดเส้นใต้ข้อความนั้นไว้นะคะเช่นเมื่อกี้นะคะที่ปันปันบอกเลยถูกต้องหัวข้อเรื่องมีลักษณะนะหัวข้อเรื่องหรือลักษณะปันปันถามว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีลักษณะอย่างไรนะคะประเภทต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ เป็นพืชกินอะไรก็สามารถตอบเป็นประเภทได้ภูมิประเทศเหมือนที่โจโจ้ตั้งนะคะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงขึ้นอยู่บริเวณใดนั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศก็คือขึ้นอยู่บริเวณที่มีทรายแห้งนะคะหรือที่แห้งแล้งนะคะและแหล่งอาหารนะคะเหมือนที่เพื่อนตั้งเมื่อกี้เหมือนที่วินตั้งนะคะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ กินอะไรนะคะหรือว่าทำไมหม้อข้าวหม้อแกงลิงถึงเรียกว่าพืชกินสัตว์อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตั้งคำถามจากแหล่งอาหารตั้งคำถามจากลักษณะตั้งคำถามจากประเภทหรือว่าตั้งคำถามจากลักษณะภูมิประเทศที่มันขึ้นหรือมันอาศัยอยู่นะคะโดยการขีดเส้นใต้นะคะสิ่งที่เราต้องการทราบเอาไว้นะคะเก่งมากเลยเด็กๆตอบได้ครบเลยนะคะ หรือนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ตั้งมานะคะที่ครูปุ๊กตั้งมาเป็นตัวอย่าง เช่น ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรเมื่อกี้เด็กๆไม่ได้ตั้งคำถามนี้นะคะคำถามนี้ก็สามารถเอาไปตั้งได้เช่นเดียวกัน ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีสีอะไรคะลูกเมื่อกี้จากในบทความ
สีแดง
แดงแล้วก็สีแดงเหลือบ
สีแดงสด สีแดง
แดงเหลือบเขียว
สีแดงเข้มสีแดงสดหรือว่า
เขียวสีแดงสดก็สีแดงผสมกับสีแดงเอ้ยสีแดงผสมกับสีเขียวสีแดงสด
สีแดง ผสมกับเขียวสีแดงเหลือบเขียวสีแดงปนเขียวนะคะต้นมะข้าวมะแกงลิงมักขึ้นในที่ใด ขึ้นในที่ใด
ทะเลทรายที่แห้งแล้ง
แห้ ง
ใน
ที่แห้งแล้ง
ในดินขึ้นในดินปนทรายนะคะหรือดินที่แห้งแล้งนะคะต้นมะข้าวหม้อแกงลิงหาอาหารอย่างไรนี่คือคำถามแรกก่อน
ล่อแมลง
หาอาหารอย่างไร
ล่อแมลงโดยใช้น้ำหวาน
ล่อแมลงมากินสัตว์
แล้วก็ค่อยๆปิดฝาถ้ามีแมลงมา
หวาน
ล่อแมลงให้มากินน้ำหวานเมื่อแมลงมากินน้ำหวานมันก็จะปิดฝาของมันออกปิดฝาของมันเพื่อจะกินแมลงใช่ไหมคะเพราะเหตุใดทำไมถึงมันจะต้องกินแมลงลูกเพราะเหตุใด
เพราะว่าสารอาหารของต้น
เพราะเป็นพืชกินสัตว์
หม้อข้าวหม้อ
ไม่เขา
และ
จาก อาหาร
ลิง
หม้อข้าวหม้อแกง
มีสารอาหารน้อยค่ะ
มีสารอาหารน้อย
เก่งมาก นะคะเหมือนที่แคนดี้ตอบถูกต้องนะคะเพราะว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย ขึ้นอยู่บริเวณที่แห้งแล้งใช่ไหมคะสารอาหารก็จะน้อยมันก็เลยต้องการที่จะเพิ่มสารอาหารนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องไป เขาเรียกว่า ปรับสภาพตัวเองปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งก็เลยปรับตัวเองนะคะให้กลายเป็นสัตว์ที่กินพืชนะคะเป็นพืชที่กินสัตว์ไม่ใช่สัตว์ที่กินพืชเป็นพืชที่กินสัตว์นั่นเองนะคะ การตั้งคำถามหรือการตอบคำถามอาจจะมีวิธีการก็คือการอ่านคำถามให้เข้าใจก่อนนะคะเราจะต้องอ่านคำถามให้เข้าใจก่อนว่าเราจะถามเรื่องอะไรและถามในประเด็นอะไรนะคะถามในหัวข้ออะไรบ้างนะคะเมื่อกี้ได้หลายหัวข้อได้ทั้งลักษณะของหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ทั้งบริเวณที่หม้อข้าวหม้อแกงลิงขึ้นได้ทั้ง ว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยกินอะไรนะคะได้หลายอย่างเลยนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นประเด็นนะประเด็นที่เราจะตั้งคำถามนะคะ เมื่อตั้งคำถามแล้วเราต้องตอบคำถามให้ตรงประเด็นที่เราถามไม่อ้อมค้อมไม่ตอบคำถามวกวนหรือไม่ตอบคำถามยาวจนเกินไปบางครั้งเขาถามเราแค่คำถามเดียวนะคะในคำถามนั้นมีคำถามแค่คำถามเดียวเราก็ไม่ต้องตอบยาวจนเกินไปนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาถามว่า ต้นมะข้าวหม้อแกงลิงมีวิธีการหาอาหารอย่างไรคำถามที่1เพราะอะไรคำถามที่2เพราะฉะนั้นการตอบคำถามในข้อนี้อาจจะยาวได้แต่ยาวก็สามารถที่จะกระทัดรัดได้โดยที่ไม่ยืดยาวจนเกินไปนะคะไม่วกวนอ่านแล้วเข้าใจง่ายเหมือนครูปุ๊กเป็นคนตรวจครูปุ๊กก็จะอ่านเข้าใจรู้ว่านักเรียนจะต้องการที่จะตอบว่าอะไรนะคะไม่ยาวจนเกินไป เหมือนกับการตั้งคำถามนั่นแหละถ้าเราตั้งคำถามยาวเกินไปนะคะคนตอบเขาก็ไม่อยากจะตอบนะคะใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเรียบเรียงภาษาของตนเองนะคะด้วยภาษาของตนเองนะคะใช้ภาษาที่สุภาพนะคะแต่ว่าไม่ต้องใช้ภาษาที่ยากจนเกินไปนะคะใช้คำศัพท์นะคะไม่ใช้คำศัพท์หรือภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงเมื่อกี้ไม่ได้มีคำศัพท์ที่มาจากต่างประเทศไม่ได้มีคำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใช้คำศัพท์ที่ยากหรือใช้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ข้อที่ 4 เราอาจจะมีการยกตัวอย่างประกอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นนะคะครูปุ๊กอาจจะถามเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงใช่ไหมคะครูปุ๊กก็อาจจะ ถามอีกว่านักเรียนรู้จักพืชชนิดใดนะคะที่เป็นพืชกินสัตว์อีกนะคะนักเรียนยกตัวอย่างมามีพืชอะไรที่เป็นพืชกินสัตว์เหมือนกับต้นมะข้าวหม้อแกงลิงอีกไหมคะ
มีค่ะ
อย่างเช่นอะไรลูก
กาบหอยแครงค่ะ
เก่งมากเด็กๆนักเรียนคนอื่นรู้จักต้นกาบหอยแครงไหม
ค่ะ
รู้จัก
รู้ใครๆก็รู้ครับ
มันจะมีวิธีการเดียวมีวิธีการหา อาหารวิธีเดียวกันกับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั่นก็คือการล่อแมลงนะคะ
ตามจริงผมรู้จักแต่ผมจำชื่อไม่ได้
ต้น กาบหอยแครงเนี่ยเวลามีแมลงหรือมีกบตัวเล็กๆนะคะหรือว่ามีแมลงอะไรตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นแมงมุมหรือว่าเป็น ผีเสื้ออะไรก็แล้วแต่มาเกาะนะคะมันก็จะแบบเหมือนกับว่าหุบทันทีเลยนะคะหุบแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าน้ำย่อยนะคะสำหรับย่อยตัวแมลงหรือตัวสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปในนั้นนะคะเพื่อเป็นอาหารของมันทีนึงก็เหมือนกับต้นมะข้าวมะแกงลิงนะคะแต่มันก็จะมี น้ำย่อยร้อนๆนะคะในการย่อยสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะตั้งคำถามโดยการยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะคะยกตัวอย่างประกอบนะคะจากตัวอย่างข้างต้นเราสามารถตอบคำถามได้ดังนี้นะคะ 1. ใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสีแดงมีทั้งสีแดงสดนะคะแล้วก็มีทั้งสีแดงเข้มนะคะบางชนิดมีสีแดงเหลือบเขียวนี่คือคำถามแรกที่เขาตั้งมาใน3ข้อแรกเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปนะคะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็มีทั้งขนาดใหญ่นะคะลูกนะ ต้นของมันไอตัว ถุงของมันใบของมันนะลูกใบของมันอ่ะจะมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่นะคะ สามารถเอามาทำขนมได้นะคะเอามาทำขนมได้อย่างไรนั่นก็คือเขาจะเอาใบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเอามาใส่ในข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวไปใส่นะคะแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะเป็นขนมได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ในคำโจทย์คำถามที่2นะคะ เราอาจจะตอบได้ว่าต้นมะข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมักขึ้นในที่ในทุ่งโล่งแล้วก็เป็นดินทรายแห้งแล้ง ดินทรายแห้งแล้งนะคะ มันชอบที่แห้งแล้งนะคะ แล้วก็พอในที่แห้งแล้งปั๊บมันก็จะไม่มีอาหารกินนะคะ อาหารก็จะไม่เพียงพอมันก็เลยจะต้องปรับตัวนะคะ เป็นการปรับตัวเขาเรียกว่าการปรับตัวแบบถาวรนะคะ ต่อไป นะคะ จากตัวอย่างในข้อที่3นะคะ สาเหตุที่เรียกว่าต้นมะข้าวหม้อแกงลิงว่าพืชกินสัตว์ เพราะอะไร เพราะกินแมลงเป็นอาหาร มันมีวิธีการจับอย่างไรก็ด้วยการล่อให้มาเกาะที่ขอบใบ พอมาเกาะที่ขอบใบปั๊บมันก็จะเลื่อนกระเปาะมาปิดฝานะคะแมลงก็จะออกมาไม่ได้ ก็จะโดนย่อยกลายเป็นอาหารของมันนะคะ ก็ตรงกับที่เพื่อนๆของเรานะคะ ยกตัวอย่างในการตั้งคำถามมา แล้วก็เพื่อนๆที่ช่วยการตอบคำถามนะคะ ที่ได้ถามไปจากที่เพื่อนๆยกตัวอย่างมานะคะ ก็ได้ถามไปก็ตรงนะคะกับที่ในตัวอย่างที่ให้มาเลยนะคะโอเคนะคะ นี่ก็คือลักษณะนะคะ การตั้งคำถามและก็ตอบคำถามนะคะ สามารถขีดเส้นแล้วก็ดูไปได้ทีละประเด็นด้วยนะคะ วันนี้ก็เด็กๆก็สามารถที่จะตั้งและก็ตอบคำถามตามที่ เรื่องที่อ่านได้ด้วยนะคะ